สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ไผ่นะครับ ไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีนะครับวันนี้ทางสวน จะได้ทำการลงปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง เตรียมนะครับเตรียมหลุมนะครับ เพื่อลงปลูกนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เตรียมหลุมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราจะเอา ลงนะครับราก สวยๆนะครับ สำหรับ ดินที่เราลงปลูกเป็นดินทรายนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า เขาจะโตไวแค่ไหนนะครับ ใบ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ลายลำต้นสวยงามนะครับ สำหรับ ไผ่นะครับยักษ์ราชธานีสองสีนะครับก็ เป็นพันธุ์ไผ่ที่หายากอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจพันธุ์ไผ่สายพันธุ์อื่นๆนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรมานะครับหมายเลข 0910515839 นะครับ สามารถแอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ มาได้เลยนะครับ เรามีพันธุ์ไผ่นะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ พอจะมีแบ่งให้เพื่อนๆนะครับ จะติดตาม ทางสวนนะครับ ได้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ Tanapat-Garden